ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNW Ranger และอยู่กับผมนนท์ในเกม Line Ranger นะครับ ก็มาแล้วนะครับกับการรีวิว Jack the Ripper นะครับ ซึ่งผมก็ลอง test ไปแล้วส่วนหนึ่งนะ ซึ่ง <laughs> โอ้โห รอบนี้นะครับ เอาตามตรงไหม มันมีอยู่ประมาณ สองสาม เหตุผลนะครับหนึ่งคือไม่ควรสุ่มเลย แต่อย่างที่สองคือผมสงสัยแร่ของชากะนะ เพราะว่ามันตั้ง สองพันสามร้อย นะ ซึ่งถ้าเป็นร่างทองมันใช้อยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับ ซึ่งผมสงสัยว่าทำไมแร่มันถึงเยอะขนาดนั้น มันอาจจะมีค่าแฝงหลังจบ collabo นี้หรือเปล่า หรือว่า จี เอ็ม อาจจะวาง skill ผิดนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ นี่นะร่างทองใช้อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะ แร่ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ อันนี้ใช้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ แต่ชากะใช้ถึง สองพันสองร้อย เลยนะ ซึ่งผมอยากรู้ว่าทำไมถึงใช้แร่หนักขนาดนั้นนะครับ ซึ่งถ้าได้มาก็คงจะปั้นนะ แต่เป็นร่างแค่ hyper นะครับ ตอนนี้แนะนำว่าให้เป็น hyper ไปก่อนนะ อ่ะ ส่วนแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับ พลังโจมตีเมื่อ max แล้วอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนนะครับ เอ่อ ค่อนข้างจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ปกติตอนนี้สายว่องไวควรอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนแล้วนะ ส่วนพลังชีวิตอยู่ที่หกล้านหกแสนนะครับ ซึ่งถือว่ากลางๆนะครับ ติดอยู่ตรงที่ระยะ skill ครับผม ไอ้ระยะ skill ระยะยืนนะครับ ระยะยืนอยู่ที่สองร้อยแปดสิบนะครับ มันควรจะสามร้อยนะ แต่ก็ไม่แปลกในอนิเมะมันต่อสู้ระยะใกล้นะครับ ก็คงประมาณนี้ ส่วนระยะ skill หนึ่งนะครับ cooldown อยู่ที่เจ็ดวิ skill สอง แปดวินะครับ อ่า ต้านร้อยหลบร้อยนะครับ cooldown เมื่อ max แล้วอยู่ที่ หกจุดห้า นะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ skill หนึ่งนะครับ เจ็ดวิ มา เราจะไปทดสอบใน stage หลักกันก่อนนะครับ ก่อนจะ พี วี พี นะ ชึบ มา เราจะทดสอบกันที่ด่าน สี่ร้อย นะครับ มา เราจะทดสอบความลึกนะครับ ว่าลึกมากแค่ไหน เพราะว่า damage มันไม่แรงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า damage มันแค่ สองพันแปดร้อย เองนะ buff ครับผม ค่อนข้างไวนะ หมุนตัวทีนึง buff แต่ขึ้นหัวช้านะ กว่าจะหมุนตัวเสร็จ อ่ะ ไหวไหม อ่ะ นี่ครับผม ป้าไปนะครับ ประมาณ เอ่อ ถ้าระยะยืนของตัวมันเองนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าจุด สองร้อยห้าสิบ ประมาณนั้น อ่ะ มีตีหน้านะครับ โอ้โห ไม่ข้ามเลยสองทีติดนะครับ ตีแต่ตัวหน้า โอเคอันนี้ถือว่าโอ้โหตีหน้าก็ตีกลางแล้วเนี่ยไม่ตีท้ายเลย ไม่ถือว่าใช้ได้แม่นอยู่นะ โอ้แต่ไล่ skill นานมากครับผม อ่าก็ถือว่า อ่าเดี๋ยวลองจะดู buff skill นะขึ้นหัวเห็นไหมมันต้องหมุนตัวเสร็จก่อนนะถึงขึ้น ค่อนข้างช้ามาก โจมตีตอน skill ไล่โจมตี damage ก็ช้านะครับ โอ้โหตีระยะกลางก็ตีระยะอ่ะดู damage กันนะครับ ถือว่าตี ตัวหน้าเยอะกว่าตัวหลังนะ ตีแทบไม่ข้ามหลังนะสัตว์ตัวนี้ นะผมเอาโคนี่นักเรียนไปขั้นได damage หน่อยแล้วกัน ไปถึงจุดยืน damage skill จึก เอ่อพิษ ค่อนข้างแรงนะถือว่าแรงอยู่ซ้อนทับได้ไหมนี่คือปัญหา เฮ้ย แปลกๆสายว่องไวมันควรขี้ไม่ใช่เหรอวะทำไมมันรู้สึกไม่ค่อยขี้ เอ่อขอดูอัตราขี้หน่อยนะครับซึ่งสายว่องไวมันควรจะขี้ดิปกติ แปลกๆอัตรา critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อน้อย เฮ้ยแต่ตีปกติมันควรจะติดอยู่นะ อ่ะมาครับผม ทดสอบสักหน่อยนะครับมา มีแทบมีใครใช้แจ็คเดอะริปเปอร์เลย โอ้โหเลมแม็ก ทีมนี้รีไวเลมแม็กโอ้โหทองทั้งตัวมาลอง แจ็คเดอะริปเปอร์นะครับ มาเลยลองสู้ดู ไหวไหมในลีกมาสเตอร์สอง รอบสังหารนะ อือหือ อ่ะผมผมจะไม่กดคูณแล้วกันนะ จะแค่กด auto ตัวละครนะ ก็ถือว่ามีมีดให้เห็นนะครับมีดคือสัญลักษณ์ของ skill ของแจ็คเดอะริปเปอร์นะ โอ้โห โอ้ใช้งานยากมาก มันไล่นานอะข้อเสียเดียวเลย ข้อเสียเดียวเลยนะครับ คือไล่นานเกิน อืมไหวไหม โอ้โหยับว่ะ อ่าแตกนะครับ อ่า อ่าเขาไปเอาตัวลูกรักมาเล่นแล้วกันนะครับ โหข้อเสียเดียวเลยคือไม่ไม่เชิงข้อเสียเดียวนะมีประมาณสามสี่ห้าสามสี่ข้อเสียนะครับ หนึ่งไล่ช้า สองไม่ข้ามหลัง นี่คือหลักๆเลย ระยะยืนมันไม่เป็นผลขนาดนั้นนะระยะยืนมันก็มีตัวที่ตีระยะเนี้ยแล้วมันรอดนะแล้วแบบ skill มันไล่ไว้แต่แจ็คเดอะริปเปอร์คือแบบ ไล่ช้ามาก แล้วคือไม่ข้ามหลังเนี่ยประเด็นเนี่ย คือต้องขึ้นเป็นเก้าดาวแต่ก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ นะเดี๋ยวผมเอาตัวลูกรักมาเล่นก่อน นี่ตัวนี้นะครับ ดูเกียร์นี่เตรียมพร้อมไปแล้ว เดี๋ยวให้ดู ว่ามันจะสู้ยากกับสู้ง่ายแค่ไหนนะครับเมื่อแจ็คเดอะริปเปอร์ออกแล้วนะ ส่วนตัวแล้วนะผมคิดว่าน่าจะ buff นะเพราะว่า มีเสียงเรียกร้องนะครับจากผู้เล่นหลายท่านแบบเยอะมากว่าอยากให้ buff นะ เพราะว่ามัน คือไม่ต้อง buff damage ก็ได้ไม่ต้อง buff อะไรมากครับ buff แค่ว่ามันออก skill ไวอะแต่ก็ยากอะ เพราะว่าการที่ทางการจะเปลี่ยน skill ตัวละครตัวละครหนึ่งนี่ค่อนข้างยากนะ นี่ครับเป็นกล้องไป ขอใช้โล่นะแล้วก็ใช้น้ำแข็งตัดโล่นะครับ ดูโล่เอ้ยดูกล่อง ไง นี่สาบเจ็ดวินะครับเป็นกล่อง ดูสู้ง่ายกว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เยอะเลย น่าจะ no item ได้นะ ต้องรอ buff นะแต่ก็ มันยังไม่ขึ้นเดือนใหม่นะครับก็น่าจะมีโอกาสที่จะถูก buff สูงอยู่เพราะว่าผู้เล่นหลายคนนะครับเรียกร้อง ซึ่งผมก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะเพราะว่าอยากให้ skill มันไล่ไวกว่านี้นะ ไล่ช้ามาก แล้วมันควรจะแบบข้ามหลังมากกว่านี้นะ มันตีจุดหน้าบ่อยไปนะมันตีถ้าจะตัวหน้าอย่างเดียวเลย อ่ะก็คงน่าจะมีน่าจะประมาณนี้แหละสำหรับการ รีวิวแจ็คเดอะริปเปอร์นะเพราะว่า ต้องรอ buff ก่อนถ้ารอ buff เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับก็คงจะมี ประมาณนี้ก็ขอทุกคนโชคดีในการสุ่มนะครับ บายครับผม
Summer.